คุณกำลังมองหาร้านจำหน่ายไอเทมและรับฟาร์ม map ต่างๆ อยู่หรือเปล่า วันนี้ผมขอแนะนำ Bew pakorn ช็อปมีการจำหน่ายไอเทมและรับฟาร์มทั้ง map Anime Adventure Blox Fruits แล้วก็ map ปลาด้วยนะ แถมยังมีจำหน่าย Robux แท้อีกด้วย รวดเร็วส่งไว หากใครสนใจเนี่ยลิงก์อยู่ใต้คลิปเลย สวัสดีครับผม คลิปนี้นะครับเราอยู่กันใน map Anime Last Stand กันนะครับผม คลิปนี้นะครับเราจะมารีวิวเนี่ยครับผมตัวจากทัวร์นาเมนต์ที่ 1 เลยนะ ที่ 1 คือแบบทัวร์นาเมนต์แรกของเกมนี้เลยนะครับผมแล้วก็เป็นตัวที่ใครๆก็ชอบนะครับผมคือคนหนึ่งที่ชอบตัวละครนี้มากเลยนะครับผมนั่นก็คือโรเจอร์นั่นเองนะครับนี่เลยโรเจอร์นะครับ Pirate Lord นะครับแล้วก็เป็นระดับ Ultimate เนาะตัวนี้เลยนะครับ นี่เดี๋ยวเรามาดูข้อมูลกันนะครับผมตัวของโรเจอร์นะครับจะมีข้อมูลก็คือจะวางเนี่ยจะตีไฮบริดเลยนะครับแล้วก็จะเป็นธาตุแสงเนาะ enchant เพิ่ม EXP นะครับแล้วก็จะเป็นในส่วนของ buff อวตารนะครับ stat ในการรีวิวเนี่ยก็จะเป็น Triple S หมดเลยนะครับประมาณนี้เนาะนี่เลยนะครับส่วน skill Tree ก็ยังไม่ได้อัพนะครับประมาณนี้ นี่เลยนะครับส่วน blessing ไม่มีนะครับโหตัวทัวร์นาเมนต์ทั้งทีไม่มี ตัวของ blessing โห ไม่ผ่านจริงๆเลยพลาดอย่างแรงเลยไม่มี blessing เฉยคือถ้ามี blessing แบบออร่าฮาคิก็ยังดีเนาะแต่คือนี่แบบ ไม่มีเลย <laughs> อ่ะวิธีการหานะครับผมในส่วนของตัว โรเจอร์นะครับโรเจอร์เนี่ยวิธีการหาเนี่ยเราต้องไปที่ทัวร์นาเมนต์นะครับคือถ้าคนที่เป็นอันนี้ผมไม่แน่ใจเรื่องอันดับนะเหมือนจะเป็น12อันดับของที่12อันดับของบอร์ดนั้นมั้งครับสำหรับคนที่อยู่ซีซั่นที่แล้วนะจะได้ตัวกับได้ของ EVO ฟรีเลยนะครับอันนี้ไม่แน่ใจเรื่องข้อมูลแต่ที่แน่ใจจริงๆคือซีซั่นนี้ครับ นี่เลยครับใครที่มีถ้วยนะครับสามารถที่จะไปแลกในส่วนของโรเจอร์ได้เลยนะครับ1ตัวนะครับจำกัดแค่1ตัวเนาะ โรเจอร์จะใช้250ถ้วยแล้วก็ของ EVO เนี่ยใช้250ถ้วยเหมือนกันนะครับรวมทั้งหมดเนี่ยใช้500ถ้วยนะครับซึ่งที่ผมไปลงทัวร์นาเมนต์มาแล้วก็ไปเล่นมานะครับแบบไม่มีไอ ปกติเนี่ยมันจะมีถ้วยไอโทเทมใช่ไหมคล้ายๆ raid ครับที่จะช่วย boost ไอถ้วยเนี่ยให้ได้เยอะมากขึ้นใช่ไหม ผมอะไปลงแบบไม่มีเลยนะผมได้ตาละ5ถ้วย <laughs> แล้วประมาณเล่นอยู่ประมาณ20นาทีนะครับซึ่งผมไม่รู้วิธีปั๊มถ้วยนะแต่ ใช่ครับ20นาทีต่อ5ถ้วยนะครับซึ่งถ้าอยากได้เยอะมากกว่านี้คือต้องมาซื้อไอ้พวกนี้ครับเห็นไหมอันนี้บวก 100% อันนี้บวก 200% อันนี้บวก 300% ประมาณนั้นนะครับผมก็ สามารถไปหากันได้ถ้าใครอยากได้นะครับผมลองไปคำนวณกันเอาเองนะครับ500ถ้วยเนี่ยต้องลงกี่ตาครับถึงจะได้ <laughs> นะครับถ้าขยันก็จัดเลยครับเผลอๆเนี่ยถ้าคุณอยากได้ที่1เนี่ยนี่เลยนะครับมีตัวใหม่มาด้วยนะครับอย่างโฮมูระรอได้เลยครับเนี่ย นี่ top 12นะครับผมสามารถที่จะไปหากันได้ เนาะประมาณนั้นนะครับ ก็ ID นี้นะครับผมเป็น ID ของน้องใหญ่มากๆนะครับผมขอบคุณน้องใหญ่มากนะครับที่ส่ง ID มาให้รีวิวนะครับผมขอบคุณครับไปเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันในเกมกันเลยนะครับผมว่าตัวของโรเจอร์เนี่ยมันจะเก่งขนาดไหนนะแต่ผมเห็นว่า เป็น top DPS เลยนะ top 10 DPS ของเกมนี้เลยนะอ่ะเราไปดูกันเลยครับสำหรับใครนะครับผมที่อยากจะฟาร์มเกมนี้ครับผมแล้วก็ไม่มีเวลาว่างในการปล่อยบอทนะครับผมวันนี้นะครับผมขอเสนอนะครับผม UgPhone นะครับผมแอปพลิเคชันนะครับที่สามารถช่วยเพื่อนๆนะครับฟาร์มได้ง่ายขึ้น แล้วก็สะดวกมากขึ้นด้วยนะครับ UgPhone เนี่ยเป็นแอปพลิเคชันนะครับระบบคลาวด์นะครับมือถือเครื่องนึงเนี่ยสามารถช่วยให้เพื่อนๆฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืนนะครับผมถึงแม้จะปิดโทรศัพท์นะครับผมปิดคอมหรือปิดเน็ตไปแล้วก็ตามนะครับผมแต่ตัวของ UgPhone เนี่ยก็ยังฟาร์มให้เราอยู่นะครับผมซึ่งมันเหมาะมากๆเลยนะครับผมสำหรับเพื่อนๆนะครับผมที่ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้เนี่ยผมกลัวแบตเสื่อมเนี่ยผมแล้วก็ไม่อยากเปลืองค่าเน็ตเนี่ยผม UgPhone เนี่ยตอบโจทย์ตรงนี้มากเลยนะครับผมเนาะราคาเริ่มต้นเนี่ยแค่วันละ10 บาทนะครับผมเนี่ยส่วนแพ็กเกจที่ผมแนะนำนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของ MVIP นะครับผมซึ่งราคานะครับผมแพงกว่าแพ็คปกติเนี่ยแค่ 1 เท่าเองนะครับผมแต่สเปคเนี่ยจะมีสเปคที่ต่างจากปกติเนี่ยถึง 3 เท่าเลยนะครับผมเนาะก็ตัว MVIP เนี่ยผมจะแพงนิดเดียวนะครับแต่ใช้ได้ดีกว่าแล้วก็สบายกว่าสะดวกกว่าแน่นอนนะครับผมเนาะใครสนใจเนี่ยดาวน์โหลด UgPhone เนี่ยสามารถโหลดผ่านลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับผมมาครับผมเราก็เข้ามากันใน map กันแล้วนะครับผมค่าวางของตัวโรเจอร์เนี่ยจะอยู่ที่ 900นะครับผม นี่เลยนะครับเดี๋ยวเราจะวางตรงนี้นะครับผม เฮ้ย โอ้เป็นการฟาดเหมือนฮาคินะครับผมออกไปนะครับ ประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวนะ ทำไมฮาคิมันเยอะจนดูรำคาญยังไงก็ไม่รู้ <laughs> ดูดิ มัน โอเคแต่ผมมองว่าสวยดีนะผมชอบด้วยความที่ผมชอบรู วันพีซด้วยมั้งก็เลยแบบพวกสีฮาคิเนี่ยค่อนข้างจะชอบเป็นแบบพิเศษนะครับเนาะเดี๋ยวเรามาดูข้อมูลของตัวโรเจอร์กันนะครับอย่างที่ต้นคลิปบอกเนาะตีไฮบริดนะครับแล้วก็จะเป็น buff อวตารแล้วก็จะเป็น enchant บวก EXP เนาะแล้วก็จะเป็นธาตุแสงนะครับ แล้วก็จะมี passive นะครับผมในส่วนของ stun นะครับอันนี้คือ stun ก็คือจะทำให้ศัตรูเนี่ยโดนหยุดทันทีนะครับผม 100% นะครับ มาดู info ครับผม info จะเป็น King of the Pirate เนี่ยครับผมจะได้ damage เพิ่มขึ้นนะครับ 10% นะครับทุกๆตัวละครนะครับผมที่อยู่ในระยะนะครับสูงสุด 50% นะครับ ที่เป็น Pirate ใช่ไหมก็พวก One Piece อย่างเงี้ยครับโอ้อัปเดตล่าสุด One Piece มาก็คือเอามาอยู่ในวงของโรเจอร์โรเจอร์ก็จะได้ boost สูงสุดถึง 50% เลยนะโอ้ไม่ธรรมดานะครับแล้วก็จะให้ 10% boost damage boost ตัวละครที่อยู่ใน rank ที่ตัวละครที่อยู่ในระยะด้วยนะครับก็คือ ตัวละครพวก ที่เป็นโจรสลัดครับให้ damage boost damage ตัวโรเจอร์ไม่พอโรเจอร์ก็ยังให้ damage ตัวที่เป็นโจรสลัดอยู่ในวงเหมือนกันเนี่ยครับผมตัวละ 10% นะครับ10 10 10 10 10 10เนาะประมาณนั้นนะครับก็วาง5ตัวแล้วก็ถ้า boost ให้โรเจอร์เนี่ยก็คือวาง5ตัวโรเจอร์ก็จะได้ boost 50% ประมาณนั้นนะครับ มาเรามาดู damage กันดีกว่านะครับผม damage เนี่ยเริ่มต้นที่1,200,000นะครับผมวงการโจมตี 21.9 นะครับ cooldown 4.5 นะครับอัพขั้นต่อไปครับผมใช้เงิน 2,100 นะครับ Damage เป็น3ล้าน9นะครับ วงการโจมตีเนี่ย323.4 แล้วก็ cooldown เนี่ย 4.5 เท่าเดิมเลยนะครับ อัพขั้นต่อไปครับผมใช้เงิน 4,300นะครับ Damage เป็น9ล้าน6นะครับ วงการโจมตีเนี่ยก็จะเป็น 24.8 นะครับ แล้วก็ cooldown เท่าเดิมเลย อัพขั้นต่อไปครับผมใช้เงิน 6,600นะครับ Damage เนี่ยเป็น 16 ล้านนะครับผม วงการโจมตี 27.7 นะครับ แล้วก็ cooldown เท่าเดิมนะครับ อัพขั้นต่อไปครับผมใช้เงิน 12,000นะครับ แล้วก็เปลี่ยน skill ด้วยนะ เป็น Final Showdown นะครับ โอ้ เป็นลาย AOE นะครับ หืม ถ้า skill อะไรอ่ะ โอ้ เป็นการฟาด ฟาดสองทีนะครับ เหมือนเป็นการก้มหน้าแล้วก็ฟาดทีหนึ่งนะครับผม เอ้ย เออ ฟาดลง โอ้สามทีนี่ เออ เฮ้ย สวยนะ สวยนะ ไม่ใช่ ไอ อะไรนะ ชื่อท่าอะไรนะ เทวาอาสันใช่ไหมไม่ใช่ใช่ไหมน่าจะยังนะครับ Damage ขั้นนี้เนี่ยผมจะเป็น 30 ล้านนะครับวงการโจมตี 43.8 แล้วก็ cooldown เพิ่มขึ้นเป็น 6 วินะครับผม โอ้ ถือว่าเป็นลาย AOE ที่ใหญ่เหมือนกันนะ เอาจริงแล้วอะ อัปเกรดขั้นต่อไป อุ้ย เดี๋ยวนะครับ ก่อนที่จะไปอัปเกรดขั้นต่อไปนะครับ เรามาดู skill ตรงนี้ ผมว่าแล้ว มันมีการเปลี่ยนแปลงนะครับผมจากตอนแรกเนี่ยที่เป็น stun นะครับ เปลี่ยนเป็น Conqueror นะครับผม Conqueror เนาะ ก็คือเนี่ย stun เนี่ยมันจะเป็นการ stun ศัตรูก็คือทำให้ศัตรูเนี่ยหยุดเคลื่อนที่ 100%นะครับ แต่ตัวของ Conqueror เนี่ยมันเหมือนเป็นการ evo ขึ้นจาก stun นะครับ ก็คือจะทำให้ศัตรูเนี่ยโดน damage แรงขึ้น 8%นั่นเองนะครับผม เอาขั้นต่อไปครับผมใช้เงิน 25,000นะครับ Damage 52 ล้านนะครับ วงการโจมตี 51.1 แล้วก็ cooldown 6 วิเท่าเดิมนะครับ เอาขั้นต่อไปครับผมใช้เงิน 39,000นะครับ Damage เป็น 68 ล้านนะครับ วงการโจมตี 55.5 แล้วก็ cooldown เท่าเดิมนะครับ อัพขั้นต่อไปครับผมใช้เงิน 65,000นะครับ แล้วก็เป็น skill ด้วยนะ เป็น King Lightning นะครับ โอ้เป็น Full AOE นะครับ โอ้โห ไหนๆดูเอฟเฟกต์หน่อยสิ โอ้มันเหมือนมันเป็นวง เขาเรียกว่าอะไรนะ ถ้าคนเคยเล่นเกมไอ้ One Piece Warrior อะครับ แล้วเคยเล่นตัวเนี้ย จะรู้ว่า skill เนี้ยเหมือนมันเป็นการ skill เหมือนหมุนหมุนดาบของตัวของโรเจอร์ครับเนาะอันนี้คือผมเห็นในเกมนะ แต่ในอนิเมะผมไม่เคยเห็นนะครับ <laughs> ประมาณนั้นนะครับผมเป็นการหมุนดาบเนาะ โอเค อ่ะทีนี้เรามาดูกันครับผมตัวของโรเจอร์เนี่ยก็จะมี passive เพิ่มมาอีกนะครับ เป็นไอ้ส่วนของเอฟเฟกเนาะเอฟเฟกเนี่ยเป็นเอฟเฟก Poison นะครับ ตัวเอฟเฟก Poison เนี่ยก็จะคือจะได้ damage dot นะครับผมเพิ่มมาอีก 230%นะครับ แล้วก็จะ โดนศัตรูเนี่ยเป็นเวลา 6 วินะครับ แล้วก็จะทำให้ศัตรูที่มีการ heal เลือดเนี่ยโดน heal เลือดลดลงนะครับผม 50%ประมาณนั้นนะครับ info มีเพิ่มไหมไม่มีนะครับผม Damage ขั้นนี้นะครับผมจะอยู่ที่ 98.9 ล้านนะครับวงการโจมตี 42.4 นะครับ cooldown เนี่ย 11.3 วิเลยนะโอ้โหตีนานอยู่นะ Full AOE อัพขั้นต่อไปครับผมใช้เงิน 90,000 นะครับ Damage เป็น 109 ล้านนะครับวงการโจมตี 43.8 แล้วก็ cooldown ลดลงเหลือ 10.5 วินะครับอัพขั้นต่อไปครับผมใช้เงิน 101,000นะครับ Damage เป็น 121 ล้านนะครับวงการโจมตี 45.3 แล้วก็ cooldown เนี่ย 9.81 นะครับผมอัพค่าต่อไปครับผมใช้เงิน 130,000นะครับ damage เป็น 125 ล้านนะครับวงการโจมตี 46.8 แล้วก็ cooldown ลดลงนะเหลือ 9 วินะครับผมเป็น Full AOE ที่ค่อนข้างที่จะตีนานอยู่นะโอ้ มาทีนี้เรามาดูกันครับผมในส่วนของ skill กดนะครับมี skill กดเพิ่มมานะเป็น Celestial นะครับผมเลนนะครับCelestial Lens นะครับก็จะเป็นการทำ damage 35% นะครับผมในระยะนี้ครับ ศัตรูที่อยู่ในระยะคือไม่ได้ทำทั้ง map นะแต่จะทำในแค่ระยะของตัวเองนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูหน่อยซิว่าได้ปิด skill กดไว้ไหม มีปิด skill กดไว้ด้วยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ นะครับเดี๋ยวเราลองกด skill กันดูนะครับผมรอ creep เข้าก่อนสักตัวหนึ่งเนาะ กดไปเลยนะครับผม เหมือนเป็นการเขาเรียกว่าอะไรนะ ระเบิดฮาคิราชันวะ น่าจะอย่างนั้นนะเมื่อกี้นะครับผมเอฟเฟกที่เห็นนะครับ เหมือนเป็นการระเบิดฮาคิราชันนะประมาณนั้นนะครับผมเนาะโอเคทีนี้ คือผมด้วยความที่ผมพก ตัวโจรสลัดมา2ตัวด้วยผมอยากรู้เหมือนกันว่ามันจะ boost damage เท่าไหร่นะครับเราลองวางลูฟี่ไปก่อน1ตัว damage เพิ่มมา 10% แล้วโอ้โหเป็น135ล้านแล้วตอนนี้ แล้วก็วางตัวของ โรบินเอ้าโรบินอ๋อโรบินอยู่ตรงนี้นะครับ วางโรบินไปด้วย เป็นเท่าไหร่ละ เอ๊ะ เอ๊ะ damage ไม่เพิ่ม ทำไม damage ไม่เพิ่ม <laughs> damage ไม่เพิ่มนะครับผมเอ้าเดี๋ยวนะมัน ก็ ลูฟี่ ก็เข้ามาอยู่ในวงแล้วนะ อ่ะอ๋อ damage ตอนแรก114ล้าน เนี่ยครับ damage ตอนแรก114ล้านเราพอเราเพิ่มตัวนี้เข้าไปตัวนี้เข้าไป Damage 135ล้านนะครับแล้วก็ยังเพิ่มได้อีกนะครับเพิ่มได้อีกก็คือวางได้อีก3ตัวนะครับผมก็จะเพิ่มอีก 30% นะครับอันนี้คือเพิ่มแค่ 20% นะครับคือจะบอกก่อนว่า damage เนี่ยมันไม่ใช่มีแค่ damage standard นะสิคือ damage เนี่ยมันมี damage DoT ด้วยนะครับเราต้องเอา135ล้านนะครับไปบวกกับ 230% นะครับเดี๋ยวผมขอ เบิกเครื่องคิดเลขก่อนนะครับผมเราจะเอา135ล้านนะครับไปบวกกับ 230% นะครับผม โอ้ damage เท่าไหร่เนี่ย damage DoT นะครับผมยังมี damage DoT อีก365ล้านนะครับ โอ้ damage DoT อีก200ต่อเอ้ย365ล้านเราเอา365ล้านนะครับ ไปบวกกับ135ล้านนะครับเท่ากับว่าโรเจอร์ตีครั้งหนึ่งนะครับ Full LE ตีครั้งหนึ่งนะครับ500ล้านครับ โอ้โห เหมือนไม่เก่งนะครับ แต่เก่งนะครับ แล้วคือ skill กดเขาเนี่ยทำ damage 35B ก็จริงนะครับ แต่ cooldown เนี่ยเร็วมากเลยนะครับ ถึงจะทำ damage ได้น้อยนะครับ แต่ cooldown เร็วจริงนะครับ แล้วอันเนี้ยคือต้นไม้มันยังไม่ตันด้วย ถ้าต้นไม้เนี่ยผมแนะนำนะ skill T เนี่ยผมไปสาย damage เลยครับ เพราะว่าไอตัวของ cooldown passive ไอตัว damage dot เนี่ยมันอยู่ที่ 6 วิเนาะเราสามารถที่จะเร่งให้ตัวของ damage dot กับ damage standard ตีคู่กันได้นะครับผมก็เร่งลงไปเลยนะครับ cooldown เนี่ยถ้าใช้เป็นสาย damage เนาะอาจจะเหลือสัก 7 น่าจะได้นะครับผมเนาะประมาณนั้นนะครับ แล้วก็หาตัวโซมาใส่เพิ่มอะไรอย่างนี้นะครับผมเนาะ ตัวของโรเจอร์เนี่ยผมก็สรุปเลยแล้วกันว่าเป็นตัวที่โคตรน่าหาเลยครับผมเนี่ยก็เห็นอย่างนี้ก็อยากให้หาเลยเนี่ย เป็นตัวที่น่าหามากเลยมันคือมัน boost damage ให้ตัวเองได้ด้วยอ่ะไม่มันแบบถ้ามีตัวโจรสลัดนะแต่ส่วนมากเราไม่ได้พกไปหรอกเชื่อไหมเนี่ยแล้วก็ยัง boost ให้ตัวที่เป็นโจรสลัดด้วยเห็นไหมครับถ้าเป็นตัว damage นะ 10% นะครับเนี่ย จะมีขึ้นบนหัวเลยนะครับผมประมาณนั้น ก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับการรีวิวในส่วนของโรเจอร์นะครับผมตัวทัวร์นาเมนต์ที่เป็นตัวที่น่าหามากจริงๆผมมองว่าโกงเลยนะสำหรับธาตุแสงนะครับผมค่าวางแค่900เองนะครับเนาะก็ก่อนจากกันไปนะครับผมฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมหรือว่าถ้าอยากสนับสนุนนะครับผมสามารถที่จะสมัครสมาชิกหรือสามารถ donate ผ่านลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผมเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะครับ เจอกันครับผม